สวัสดีทุกคนนะคะพามาสู่บรรยากาศสดๆในสนามการแข่งขันที่อาร์ลิงตันเท็กซัสนะคะขณะนี้บริเวณด้านล่างของสนามเนี่ย นักกีฬาของเราลงสู่สนามแล้วนะคะแล้วก็แคนาดาคู่แข่งของเราซึ่ง ก็มีความตื่นตัวทั้งสองทีมเนี่ยก็ลงสู่สนามแล้วนะคะขณะนี้เนี่ยยังเริ่มต้นกันวอร์มร่างกายอยู่นะคะแล้วก็หลายๆคนอยากจะเห็นบรรยากาศเนี่ยก็ นักเชียร์กองเชียร์คนไทยเนี่ยทยอยเดินทางมาแล้วนะคะแต่ว่าขณะนี้ก็ยังอยู่ในเวลาที่นับถอยหลังอีกประมาณ40 นาทีโดยประมาณเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอยู่ที่จะเดินทางกันมานะคะ วันนี้การแข่งขันเนี่ยเราต้องชนะหรือ ต้องได้เซตแคนาดาอย่างน้อย2เซตนะคะเราจะสามารถเข้าสู่การแข่งขัน VNL 2026 ในปีหน้าได้เพราะฉะนั้นก็ เป็นแมตช์ เป็นเกมเป็นลูกที่มีความหมายทุกๆลูกที่เล่นผ่านเน็ต มีความหมายทุกๆเซตทุกๆเกมมีความหมายเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเอาใจเชียร์และส่งแรงใจช่วยนะคะเดี๋ยวพี่บอยอยากจะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศสดๆลงไปตรงนู้นนะคะเดี๋ยวบอยจะ โฟกัสให้ทุกคนเห็น นี่ค่ะน้องๆวันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะถามพี่บอยว่าบรรยากาศเป็นยังไง ก็บอกตรงๆว่าบรรยากาศก็คึกคักนะคะแต่ละคนเนี่ยก็สดใสเมื่อวานนี้เราไม่มีแข่งก็ถือว่าร่างกายได้ขึ้นได้ฟื้นฟูได้กลับมาดูแลสภาพร่างกายพักฟื้นอย่างเต็มที่ ขณะนี้โค้ชออสเองก็กำลังสัมภาษณ์ให้กับผู้จัดการแข่งขันนะคะ BBTV ส่วนวันนี้นักกีฬาของเราจะใส่เสื้อสีแดงนะคะใส่ชุดสีแดงค่ะ ขณะนี้เห็นรอยยิ้มของนักกีฬาแล้วถ้าดูโดยรวม จากความรู้สึกของพี่บอยเนี่ยพี่บอยคิดว่าขณะนี้เนี่ยนักกีฬาของเราทั้งหมดเนี่ยนะคะก็ดูผ่อนคลายและก็น่าจะมีการเตรียมตัวมาพอสมควรในการแข่งขันถ้าเราเริ่ม5ลูกแรกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเป็นไปตามแผนที่โค้ชออสแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชวางไว้เนี่ยเราก็น่าจะสามารถที่จะ ยืนระยะการเล่นได้นะคะแล้วก็ขอให้เริ่มต้นจากการได้เซตแรกก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
เพื่อนๆดูได้ไหมว่าช่วงไหนมันว่างพวกนี้จะนั่งรอ
นี่ ข้างหลังนะคะบรรยากาศเริ่มคึกคักแล้ว พี่บอยอยากให้ทุกคนเกาะติดนะวันนี้วอลเลย์บอลเวิลด์ให้ดูฟรีทาง YouTube นะคะหาดูลิงก์กันได้เลยค่ะแล้วก็ ระหว่างการแข่งขันรวมถึงแข่งขันเสร็จสิ้นเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงพี่บอยก็จะรายงานตรงนี้นะคะสดๆผ่านเพจผ่านช่องทางของพี่บอยค่ะขอบคุณทุกคนที่จะติดตามไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะเราต้องเชียร์ แพ้เราก็เชียร์ชนะเราก็เชียร์แต่วันนี้ก่อนเริ่มเกมเราส่งเสียงส่งแรงใจไปให้เต็มเปี่ยมค่ะ ยังไงเราก็เชียร์เชียร์ไทยเชียร์ไปด้วยกัน ไม่มีวันที่เราจะทิ้งกันนะคะสำหรับนักตบสาวไทยซึ่งเป็นทีมลูกสาวแห่งชาติพี่บอยคนหนึ่งก็จะนำเชียร์อยู่ที่นี่ค่ะแอลริงตันสนามแข่งขันค่ะ
You didn't bring it? Oh.
Tell me Friday.
Were you there Friday? I didn't see you. All right.
You know, Friday.
No problem. Enjoy the match.